เมื่อก่อนก็ทำนาอย่างเดียว ก็ต้องขายข้าวไปซื้ออย่างอื่น ก็เลยคิดว่าเราลองมาปลูกผักกินเองจะได้ไม่ต้องซื้อ พอปลูกผักกินเองปรากฏว่าลดรายจ่ายได้เยอะเลย พอทำไปเรื่อยๆ ผักที่ปลูกก็เหลือ ก็เลยลองไปขายก็ขายได้ ก็เลยปลูกหลายๆอย่าง ทีนี้ทางพัฒนาชุมชนก็เห็นว่าเราทำจริงได้จริง ก็มาชักชวนให้ป้าเป็นสัมมาชีพชุมชน แนะนำให้คนในชุมชนปลูกผักในครัวเรือน เราก็ดีใจนะ ที่เราทำให้คนในชุมชนพึ่งพาตัวเองได้ มีรายได้อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกัน ใครมีอะไรก็เอามาแบ่งกัน นอกจากนี้ยังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะ เพราะผักที่ปลูกเองไม่ใช้สารเคมี พอเราเห็นเขามีความสุข เราก็พลอยดีใจไปกับเขาด้วย
ป้าทรัพย์เนี่ยจะเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นปราชญ์ปราชญ์สัมมาชีพชุมชนของเราเรื่องของการทำเกษตร อินทรีย์นะคะซึ่งท่านก็ทำมานานแล้วก็พอเราเลือกท่านมาเป็นปราชญ์สัมมาชีพเพื่อมาเป็นตัวอย่างมาสอนชาวบ้านตามหลักการเพื่อนสอนเพื่อนนะชาวบ้านสอนชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็มาดูตัวอย่างแล้วก็ทำตามคนปลูกพืชผักสวนครัวนี่หมู่นี้ก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกครัวเรือนจะมีพืชผักสวนครัวไว้ทานเองแต่ที่บ้านป้าทรัพย์เนี่ยก็จะพิเศษกว่าที่อื่นเห็นชัดเจนกว่าคนอื่นนะนะคะพอมาเป็นสัมมาชีพชุมชนเป็นต้นแบบระดับหมู่บ้านแล้วก็ขยายผลถึงตำบลในหมู่นี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านสัมมาชีพชุมชนและเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเราก็จะเน้นย้ำเรื่องให้ชาวบ้านเนี่ยพึ่งตนเองด้วยการทำอาหารทานเองเนี่ยนะคะเรื่องของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนอันนี้ก็ได้ผลหลังจากที่เราเผยแพร่หรือว่าส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนมีการปลูกแล้วเนี่ยอันเราได้ภาพรวมหมู่บ้านล่ะเพราะว่าในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยยังมีคนจนคนด้อยโอกาสอยู่คนที่เขาไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกพืชผักสวนครัวเพียงพอเนี่ยหมู่นี้ก็จะมีพื้นที่ว่างที่เป็นส่วนรวมของหมู่บ้านก็จะมีที่ศาลาประชาคมแล้วก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้ให้คนในหมู่บ้านทุกคนสามารถไปเก็บกินแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาตอนนี้เราขยายผลเรื่องของหนึ่งตำบลหนึ่งถนนกินได้ปลอดภัยไร้สารพิษเราก็เลือกหมู่นี้เหมือนกันนะคะปลูกระยะทางหนึ่งกิโลก็เป็นพืชผักสวนครัวที่ชาวบ้านชอบทานนะคะอย่างชะอมนะคะมะเขือพริกนี่เราปลูกไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าต้นนะคะหวังว่าอีกสักครึ่งเดือนหรือว่าสักเดือนหนึ่งเนี่ยผลผลิตน่าจะเห็นผลและมันจะโตขึ้นแล้วก็สองข้างทางก็จะมีพืชผักสวนครัวไว้ให้ชาวบ้านไว้เก็บรับประทานกินกันได้นะคะเราได้ปลูกฝังเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนตั้งแต่ระดับ ครัวเรือนแล้วระดับชุมชน ในฐานะพัฒนาการอำเภอที่เราลงพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์อะไรก็ตามไม่ว่าจะโควิดนะเราก็ผ่านมาปีหนึ่งและปีนี้ก็เกิดขึ้นอีกเนี่ยคิดว่าคนวัดสิงห์อยู่ได้ค่ะเขาพึ่งตนเองได้ถึงจะไม่ออกไปไหนเนี่ยมีอาหารที่จะเลี้ยงคนเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็คนในชุมชนได้อย่างเพียงพอค่ะ หมู่ห้าเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่เขามีโจทย์ให้ว่าหรือว่ามีคติพจน์ที่บอกว่า หนึ่งครัวเรือนสามารถทำอาหารเลี้ยงคนได้ทั้งหมู่บ้านกรณีถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาหนึ่งหมู่บ้านสามารถผลิตอาหารเลี้ยงคนได้ทั้งตำบลนะคะหนึ่งตำบลหมายถึงตำบลมะขามเฒ่าเนี่ยสามารถผลิตเลี้ยงคนได้ทั้งอำเภอวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์เรามีสี่สิบเจ็ดหมู่บ้านสี่ชุมชนก็รวมแล้วห้าสิบเอ็ดหมู่บ้านชุมชนเนี่ยคนในตำบลนี้สามารถผลิตอาหารเลี้ยงคนได้แล้วจากภาพของอำเภอวัดสิงห์สามารถเป็นแหล่งผลิตอาหารเลี้ยงคนได้ทั้งจังหวัดนะคะ แล้วพอภาพรวมของจังหวัดเนี่ยเลี้ยงคนทั้งประเทศได้อำเภอวัดสิงห์เราเลือกมะขามเฒ่านี้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วเพราะว่าอำเภอวัดสิงห์เราเนี่ยบางจุดบางตำบลของอำเภอวัดสิงห์ยังแห้งแล้งอยู่แต่ตำบลนี้ตำบลมะขามเฒ่าถือว่าเป็นตำบลที่มีความอุดมสมบูรณ์สามารถผลิตอาหารได้คาดว่าเลี้ยงระดับอำเภอก็ก็ย่อมได้อยู่นะคะก็ได้อยู่